มาเลยตอนเช้าคือกล้องพี่จะถ่ายวิดีโอไว้นี่นะ นี่นะ มันต้องเป็นอย่างนี้ ปรับจอเป็นใช่ไหมเข้าไปในจอจอพอมันเปิดปุ๊บมันจะเป็นหลายๆจอแล้วก็กดเข้าไปที่จอรูปนั้นแล้วเรา double click สองทีมันก็จะขึ้น ถ้าเกิดว่าอยากจะเลือกใหม่แล้วก็ double click อีกสองทีมันจะมันจะรวมกลับมาที่ภาพรวมที่คลิกเข้าคลิกออกอ่ะ โอเค แล้วก็นี่นะ ถ้ามันเป็นอย่างเงี้ยให้ปิดถูกไหมอันนี้คือเราไม่ได้ใช้ต้องปิดไว้ อันนี้เหมือนกัน อันนี้คือเครื่องเครื่องตอกบัตร ก็คือเปิดปิดอย่างนี้ไว้ นี่ อันนี้ห้ามปิด คือให้ทำอย่างนี้ทุกวัน แล้วอันนี้ก็คือกลางคืน กลางคืนคือเอ้ยไม่อันนี้คือกลางคืนคือห้ามปิด อันนี้คือเปิดอย่างนี้ไว้ทุกครั้งทุกครั้ง เข้าใจปะเนี่ยอย่างนี้นะ โอเคนะ นี่สวิตช์ เราเตอร์ ตรงนี้จะมีสวิตช์อยู่เป็นปุ่มเล็กๆ เนี่ย ถ้าปุ่มที่มันตัวเล็กๆมากๆ แล้วมันกดไปไม่ได้ห้ามห้ามกดนะ ไม่งั้นมันจะ reset เลย แต่มันจะมีปุ่มใหญ่ๆอยู่ฝั่งเนี้ย อ่ะหนูดูตามพี่เด้อ เนี่ย เนี่ย มันจะดับ แล้วหนูก็กด อันนี้คือเราเตอร์ อันนี้คือ หมายเลขอินเทอร์เน็ต นี่ ชื่อพี่ไฟเบอร์ อันนี้สองคนนี้ไม่ต้องโทรแล้ว เบอร์นี้ก็ไม่ต้องโทร ถ้าจะโทร โทรเบอร์ เอ ไอ เอส นี่ อันนี้นะ เบอร์นี้ โอเคไหม นี่นะ อ่ะ พี่จะ พี่จะบอกวิว่าทุกวันอ่ะทุกวันหนูหนูต้องทำอะไรบ้าง สิ่งที่หนูห้ามลืม แล้วอันนี้คือโปรแกรม TeamViewer เป็นโปรแกรมรีโมทข้อมูล อันนี้โปรแกรมขายคลิกเข้าไป นี่ มันขึ้นอย่างนี้ใช่ไหมอาใส่หนึ่งสองสามสี่ พี่ชัย พี่ชัย มาเช็ดจอคอมให้ดา เช็ดจอคอมให้ด้วย ช่างมันเถอะ
เอาบันไดไหม
ไม่เอา
เอาเลย
ให้มาเช็ดจอคอมให้หน่อย
อ๋อโอเค
แล้วก็ enter นะคะ
นี่เถอะ อืมขึ้นอย่างนี้ให้ให้ถามเจคอมไพอะทำไง กดออก ทำไง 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 อ่ะกด
อันนี้คือให้หนูเข้าใหม่เลยใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ ให้ไปถามเจคอมไพก็คือต้องเข้าโปรแกรมรีโมทแล้วถ่ายเรียกรีโมทให้เขา ไม่ไม่ต้องต้องเข้าโปรแกรมเรียกเรียกรีโมทก่อนนี่นะ
แล้ว
กดตัวนี้ นี่
Windows แล้วก็
กดออก หน้าเดสก์ท็อป
แล้วก็
ไม่ไม่ไม่ คือเราจะเข้าโปรแกรม TeamViewer จะเข้ายังไง ขวามือ
ไหนคะ
ขวาสุด ขวาสุด เออ ไปอีก ไม่ใช่ ต้องกดตรงนี้ตลอด ไม่ใช่ ไป เห็นอะไรไหม ก็คือเราจะกดออกก็ได้เนี่ยกดออกคือกดออกอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมคะเจค
TeamViewer TeamViewer
นี่
ลองดูอันไหนสักอันหนึ่งไม่ใช่ออก อืมเราจะถ่ายเลขทีมเนี่ยให้เขาอ่ะถ่ายถ่ายส่ง
อันนี้ใช่ไหมคะ
อ่า เสร็จแล้วเวลาที่เราเปิดปิดเครื่องทุกครั้งนะคะอย่าลืมดูสวิตช์ เนี่ยค่ะ เครื่องคอมสองเครื่องเนี้ยค่ะ ให้ดูสวิตช์ทุกครั้งด้วยนะคะโอเคค่ะ